กันนะ ขอคืนไมค์ก่อนได้ไหมฮะ
อ่ะโอเคทุกคนได้กระดาษทุกคนแล้วนะคะ หาพื้นที่ของตัวเองนะเราจะใช้พื้นที่ตรงไหนในการที่จะอยู่ด้วยกันนะคะน้องๆกับพี่ๆ โอเคไหมมีใครยังไม่พร้อมไหมคะยกมือแล้ว พร้อมยัง พร้อมยังคะเดี๋ยวพี่บอกให้พับกระดาษปั๊บเนี่ยพับแล้วยืนอยู่บนกระดาษให้ได้นะคะถ้าใครออกนอกกระดาษถือว่าแพ้ทันทีนะคะเอาเริ่มนะคะ พับกระดาษค่ะ ไม่รู้แหละจะพับเล็กพับใหญ่แล้วแต่แล้วอยู่บนกระดาษแล้วเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คด้วยนะคะเอาอยู่บนกระดาษได้แล้วค่ะ3 4 5โอเค เอารอบต่อไป เอาพับกระดาษ พับกระดาษแล้วเดี๋ยวพี่จะนับ1 ถึง 5เอาอยู่บนกระดาษเลยค่ะ
เอาทุกคนถึงอยู่บนกระดาษหรือยัง
เดี๋ยวให้พี่ต้ามาช่วยนำเกมนิดนึงอ่ะ
ได้ อยู่บนกระดาษครับพี่จะนับแล้วนะ1 2 3 4 5ผ่านหมด ห้ามส่วนใดส่วนหนึ่งออกจากนอกกระดาษนะครับ รอบต่อไปพับครึ่ง พับครึ่งพับครึ่งพับครึ่ง พับครึ่งพับครึ่งหาวิธีได้หาวิธีได้ พร้อมยังพร้อมยัง ทีมไหนไม่พร้อมยกมือ ทีมไหนเอาไงเอาไง อย่าให้ส่วนใดออกจากนอกกระดาษเลยนะเราต้องอยู่พื้นที่เราไกลได้ หวานพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังนับนะหนึ่ง
ว้าว
ด้วยเหรอ
ซันตาคลอสเหยียบเท้าค่ะ โอ้โห อันนี้สุดสุด
สุดๆแล้วสุดๆแล้ว
สุด มีเขย่งกันด้วย แล้วก็น้องๆให้ความร่วมมืออย่างดี
โอ้โห
โอ้โหมีการแบบว่า โอเคไหมต้านับยัง
กำลังดูอยู่นู้นดูมีใครขึ้นยัง น้องหวานจะสละติดไหม ไม่สละติดเอาขึ้นได้ขึ้นได้ พร้อมยังพร้อมยัง เอา พร้อมไม่พร้อมจะนับละ พร้อมยังหวาน ขึ้นไม่ได้นะ หนึ่ง อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ต้องบัตรแพ้ไม่ผ่านไม่ผ่านอ่ะผู้อื่นผ่านหมดครับ
โอเคตกไปแล้วหนึ่งคู่นะคะน้องหวาน
ผู้อื่น โอเคอ่ะนับนะ
เห็น น้องขึ้นลูกแล้วเร็ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณนิวแพ้ไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เอาไปแล้วเอาไปอีกหนึ่ง คุณไม่ได้ไปต่อ
อ่ะต่อไป ไหวกันไหมเนี่ย พับเลยแล้วยืนเลยถ้าพร้อมแล้วยืนเลยค่ะ
ครับ ครับไปยืนครับไปยืนเหยียบไปก่อนก็ได้เหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อน
อ๋อตอนนี้แหละค่ะ จะขี่คอ
มันมีการแขนด้วยนะ โอ้โห
เอาแล้ว
เอาพร้อมยังพร้อมยัง
บอกหนูว่าพร้อมแล้วคนอื่นไม่พร้อมเลยหนูจะตายแล้วเนี่ย
เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคได้ ผ่านสี่คู่
เอาแล้ว
ตกแล้วหนึ่งตกแล้วหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวพับได้อีกนะ
อ่ะพับไปอีก
พับได้อีกเราคนเดียวเราคนเดียวช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้น
อ่ะ
โอเค ครับ
นะ
ทำได้อีกทำได้อีก
เอาแค่ไอ้ที่มันล้นฝ่าเท้ามันจะยืนให้อยู่ก็ยากแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนสภาพคู่นี้นี่อะไรเนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้
อันนี้รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วรอบปรับเปลี่ยนสุดท้ายแล้ว
เขาเรียกว่าจากโลกกว้างสู่โลกแคบ
ดูแต่ละคนโอ้
เป็นยุคโลกาภิวัตน์จากที่ มีโลกมืดด้วยหน้ามืดเล็กน้อย
นะครับ ผมไม่ทราบนะครับว่าเกมนี้เป็นความสนุกหรือความทรมานของร่างกายนะฮะ
เป็นว่า สองอย่างรวมกัน
นะฮะเป็นการฝึกความเข้มแข็งนะครับผม
อ่ะ อันนี้ก็เป็นฝาแฝดจะช่วยกันนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวช่วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอานะแล้ว
เอาแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้คนนี้ค้ำใหญ่เลยนี่ คนนี้ค้ำใหญ่เลยเอายัง
เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค โอเคพอโอเคผ่านหมดผ่านหมดเย้ตบมือหน่อยครับโอเค
รอบนี้นะตกรอบรวด อีกใครอีก
แล้วกันเล่น นี่ เดี๋ยวพูด ตรงมา โน้ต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 เอาของเล่นนี
อโนรับไป
่ นี่เอาไว้ผมนะจ๊ะอ๋อ อ่าอ่า เออ เออ อ่า อ่า
ได้ของไปนะคะ
อ่าไป
คนละอย่างคนละอย่าง
อ่ะผมใช่ นี่
ครบแล้วแล้วก็ สี่คนสุดท้ายก็มารับแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่รู้เพราะอะไรแต่รู้สึกว่าการกางขาเนี่ยมันยิ่งกว่าโยคะร้อนอีกพี่
โอ้โหนะคะแล้วนอกจากนั้นเรื่องของความพยายามเนาะไม่ว่าจะเอาปกี่คอจะเอาเข้าเอวจะเอาอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่
คนเราเนี่ยไม่มีการละความพยายามนะคะเราสามารถทำได้ทุกอย่างถ้าเราพยายามนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาสู่ช่วง